สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสมองสุบอนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ โดยเนาะท่านผู้ชมมาพบมาพ้อกับช่องบาวเท่อีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บาวเท่ก็อยู่ที่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ พี่แหละท่านผู้ชมไป อ่าให้เบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ วิวทิวทัศน์พี่น้องเอ้ย ก็คือ มาหาท่านแม่จรพี่น้องเนาะ แวะมาหาเพิ่นก่อนว่าซั่นพอดีเพิ่นสั่ง ให้บ่าวเท่เอายานางมาทำผสมให้เพิ่น แล้วก็ ซื้อกาแฟนมให้เด้อว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นมาดกกะอ่า อยู่หน้าเอื้อยเพิ่นพี่น้องเนาะหน้าพี่สาวเพิ่น อ่าแล้วก็มี คนฝากเครื่องพี่น้อง ฝากเครื่องมาให้ทางแม่จรเนาะเป็นเสื้อ เสื้อกับอ่าเพียง <laughs> บ่าวเท่ก็บ่ฮู้เพราะว่ามัน พระเจ้าใส่ถุงมาให้พี่น้อย เลย โอ้ อาที่โธ่ แม่นบ่ดกการกุลอยู่พุ่นเนาะ ฮะ ถอนก้าถอนบุ้งอยู่เพิ่นฮ้องว่ามาไวแน่ ข้าวงาม ใส่ได้นั่นบัดนี้เนาะท่านผู้ชม ป้าข้าวเรางามดีเลยเนาะ สุดยอดพี่น้อย เบิ่งเบิ่งเบิ่งก่อน ไปลงป้าใส่ละบาดนี่ โอ้นี่ดิ โอ้ เฮ้ยเนาะ ถอนก้ามันบึ้นเนาะ แต่ พุ่นบ่บนประตูบ้านนะ อ้าวจะมีป่าเนาะ ฝนก็สิตกพี่น้อย ครึ้มอยู่ว่าซั่น โอ้โอ้ยมันกันสั่นกันเนาะ พามาหมุนให้หมุนหน้าได้ปีอันมื้อนี้พี่น้อย โอ้ ได้ ใช้ งามเนาะ ไวอีหลี งามคือเจ้าของ เจ้าของงามปานนางฟ้า <laughs> งามปานนางฟ้านางดิน
ป้ามาลกไก่เงียบแหลก
อ้าวนางฟ้าเห็นนาเนาะกับแบบนี้แล้ว ป้าไวอีหลีมาฮอดพี่ละบาทนี่ เรือเท่านี้บ่บาทนี้นะ
เออยังเลื่อนขึ้นไปนี่นะ
ใช่
ขึ้นไปยังพัฒนาดำอยู่
มันบ่มีน้ำ
เออ
บ่มีนะ
ให้เดียวแล้วนะ กับซุนี้แม่นบ่
เออ ขึ้นพุ่นแล้วขึ้นเทิงพุ่นแล้ว
บืนมือก็แล้วแล้วคันมีน้ำเนาะ
โอ้ยไผมาไวตายแท้
โอ้ยทิศหนึ่งพู น
ใช่ก็บ่ได้หลายนะให้น้อยๆนึง
สองคนดำนาสวยอะไร
เด้พุ่นเด้
ใช่
ทีมงาน
แกล้งเขาได้เลยกันเลย
เก่งครับบ่นะ
อืมเขามาลกกา
เออ
กาเรือได้
กล้าเรือดิ เรือลายบ่กล้านะ
ตาเดียวตาหนึ่งปันให้น้องสาว
เออเขาเรือบอกให้เด้อ
อ้าวให้ได้ได้
เห็นอะไร
เขาสิมาเอา อ้ายฮะ
โอ้ยตัวเองไม่ได้หน้ามันจะเอากะ
บ่อ้ายฮะได้แล้วสิมาเอาอ้ายเฮาอ้ายเฮา
เอาหน้ามาย่อดิ
ว่าเขาเอาแล้ววะ
เอาเบิดแหละ
เออไม่หิงเอา
ทั้งมึงแม่เรือนี่แหละถ้าแม่เรือค่ะ
ไปบ่แม่น อีเน็ต อันนั้นเมียแต่พรเด้ในลี่นี่
เอ อ โอ้คนลงคนนั้นบอกกายเฮา
เออ
การงามมันก็ลกง่าย
อืมอืม
เบิ่งก่อนให้มันเหลือ
มันเรือแม่ชายดอก
เออเออ ข้าวยังนี่
เขาสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดติ ขอละข้าวสิบหกเนาะ
สิบหก
ได้สิบหกกันสิบหกก็มี
มันต่างกันแนวใด
ต่างมาก
ต่างมาก
อืมมากมันแดง
สิบหกนี่มาใหม่บ่
มาใหม่ได้
มาใหม่
เออ ปีหน้าสิบเจ็ดปีหน้าติสิบแปดเก้าเศร้ามาเนาะบัดเนาะ
มาไปเรื่อยๆเนาะ มีวันหยุด
เออ
คนนั้นเฮ็ดขายเนาะ
แม่น
เราได้ไปสิได้เขาก็เฮ็ดเอาแหละ
งามอหลีกาเพิ่นเนาะเป็น
เออ
อ่ามันยังว่างามคือคนหวาน
กีบ ซากเออ เออ แล้วจังหวะ
ปีนี้ได้งามได้
เออ
งามตัวปีเลยปีนี้แหละ
หากระดำเป็นกบเป็นกอเลยเนาะ
เออนี่ได้เขาดำก่อน
อืมโห
ดำก่อนเลย
สิแล้วบ่แล้วแท้ทางนี้เนาะ
เออ
ไวอยู่เด้อ
งงงบ่มีเงินก็เลยไว้
ทีมงานได้จากทางนั้นน่ะ
เป็นงานนะบ้าน
อันนี้บ่อันนี้บ่
เออ
ข่าวบาเล่นี่
อืมอืมอืม
อืม ปลูกไปทางพุ่นก่อน เรืออีดอกกาจะเรือร้ายสีตา เออ เออ <laughs> เออ อ้ายังนะ กินก้าบ่นะ <laughs> บอกเดียวกินก้านะ <laughs> โอ้นางคักเลยเนาะ ป้าสูบน้ำใส่บ่ โอ้โห ลกพ่ออยู่บ่
เออ
คักอยู่ดิ อืม นางเอกเฮาให้หน่อย สบายดี เอฟ ซี แน่
สบายดี
โดยจะเตะขี้ตมสตาร์กันนะเฮ้ย
พูดได้
<laughs> บ่เตะดอก
อีช่างเครื่องไปนอนพุ่นบ่
เครื่องนี้
เออ
อ้าวของเจ้านี่ซื้อมาฝาก
ขอบใจเด้อ
อืม อ้าวมันยังข้อมูลเต็มละ
เออ
ข้อมูลมันเต็ม
เงี้ยนะ
เห็นหลายคนบ่คู่กันซ้ำเนาะ
ไปข้าวเลยบ่หลบไป
เขาคิดว่าเจ้าอยู่ผู้เดียวแหละก็เลยบ่ได้ซื้อมานะ
ไปหลอกใช้รถดินเดินไป
จะซื้อดีโดดอกมามันจังคู่กัน
กูชื่อ
เอาไว้จ้างเนาะก็เดี๋ยวอยู่ผู้เดียว ผู้น้องบิวเนาะป้าเด้อ ใช้ยาตรงตู่เมืองไหน
อยู่วัดถูก
อยู่เพื่อน เออ แบ่งกันดูเลยเจ้าคนนี่สองสี่หกแปดแปดคน <laughs>
เตี้ยกินบ่เตี้ย
มันบ่พอกับตักน้ำตะกร้านี่ใช่
เตี้ย
เอาไปนั่นแหละ
หวานอยู่บ่ หวานบ่ สั่งหวานพิเศษได้อย่านางเด้อ
ดู เจ๊
ได้
ให้มันกินแหน่มันก็อยากคือกัน
บ่ บ่ไปหรอก
บ่ ป้าผ่าดังเนาะ
บ่ไปหรอก
บ่หลบไปหรอก
เดี๋ยวนอนนาบ่เนี่ย
นี่นะ
บอดี้ล็อก
บ่แล้ว
บ่มีเครื่อง
เครื่องเฮานี่แหละน่ะ งามบ่
งา
<laughs> มาเช้าผมบ่
มาแต่เช้าแหละ
เออ
ถึงมาใช้บาทกันยางมาถึง
อืม พลังธรรมชาติก็เหลือล้นเนาะ
โทรไปเมื่อคือว่าเลี้ยงงัวบ่
เลี้ยงงัววัน บ่มีคนเลี้ยง
เออวางแล้วบอกเขามีเธอมาอีก
ระวังนั่นนะ
ฮะ
ระวังไหนโทรมา
แล้วยังชิมาอยู่
เออมันจะโทรไปบ่
ฮะ
เราบ่โทรมาหรือจะโทรไปมากินเฟซนมอยู่แล้วนะ
โอ้ย เฮ้
เดี๋ยวชิดแล้วก็ขี้ตุ่มถึกเสือเขาไปเลยเนี่ย <laughs> ดกเอาเองว่านี่นะหรือว่าดกให้เรา
ลกมาเอง
เออ แล้วแล้วอยู่บ้านผมเนาะ
เออ
ไว้เติบได้ผลกลับอ้าวต่อ อยู่หน้าบ้านเฮ็ดน้ำกันเบิดบ่นี่
เออ
อืมแต่แต่ตัวนี้น่ะสนใจเฮ็ดแต่เจ้ามันบ่ อืม โอ้ ทากะลีนั่งไม่หลน ลองปีนเขานั่นเด้อ <laughs> มีบ่ปีนเพียน
หืม
ปีง
บ่เขาก็จะปี
บ่มีดิ บ่ย่านบ่
บ่
เก่งเนาะ
ผู้เห็นชื่อเสื้อผ้าโอ้ใช้นอนนาแล้วนี่วะ
ป้าแถวนั้นมันก็ขี่รถจักรไปเนาะนั่นเนาะ อย่าบอกนะว่าเล่นเมื่อบ้านพูนน่ะ
อ๋อนี่แหละอ๋อมันมีทางเลย
บ่ รถจอดใกล้เพราะสิย่างไปก็
เอาใกล้กว่า
<laughs> คือว่าแหละเนาะเด็กน้อยมาขี่รถ
โทรศัพท์ถึงจะตายดิอยากโทรศัพท์แม่
ไปซับไป บิวนะ
วิว
เออ ที่ว่ามีแต่แม่จรนี่ก็เลยบ่ได้เอามาบ่ได้ถือมาเฮ็ดอะซื้อสองขวดเนาะบ่ได้ซื้อหลาย ที่ว่าสิกินผู้เดียว <laughs> ได้จักร้อยแล้วนี่
นี่มันแบบ
ร้อยหนึ่งจุก
ร้อยหนึ่ง
อืม
มาเช้าได้ไหน
เออ
ยกกองไว้หน่อยมาทีเดียว
อืมมื้อนี้ก็เบิดแล้วนี่เนาะ
อืมหน่อยหนึ่งก็เบิดแล้ว
เท่าซุนี้บ่เพิ่นให้นะตาเดียวนี้อืม
บ่พอหน่อยหนึ่งนะครับบ่พออยู่พู้นก็ยังสองตาเด้
อืม
มัน
อ้าวเจ้าบ่ได้ไปการบ่
บ่ผักรับ
วันอาทิตย์บ่วันพุธเนาะมื้อนี้เนาะ
วันพุธ
วันพุธ
ลาผัก
<laughs> ลาพักได้เงินเดือนเท่าใดเป็นทหาร
โอ้ยล้านปลาย
เอ
น้ำมันก็บ่จุบแต่ว่าเที่ยวคุมื้อนะ
อ เออแต่คือว่าแล้วมันอันนั้นแหละเนาะ
อืมก็เพิ่นได้อยู่นะ
อืมเฮาดีนำมาเลย
เอออันอันสี่อันห้า
เจ้าคนบ้านไหนก็
เซโน
เซโนอยู่ค่ายกองพันเจ็ดนี่ล่ะบ่
บ่อยู่หกสามสี่อยู่สิบเก้าเฮ้ย
สิบเก้า
อืม
อยู่ไสวะ
อ้าว
หม่องบ้านห้วยสิมเฮืองนะ
บ่แม่นอยู่ทางหนองพายพี่
หนองพายเอออันบ้านโนนสว่างนี่
โอ้หนองพายอยู่เซโนพุ่นน่ะ
เพิ่นบอก เออพวกก็ไกลแต่ได้แหละเนาะ
เออ
เออ
ไปโรงหมอพู้นแหละ
เขาคิดว่าเจ้าอัน
ไปโรงหมอเลย
อยู่นี่ได้
บ่
อืม
ไปโรงหมอพู้นเที่ยวไหน
ลืมติดไมค์อยู่บ่ได้ยินมามาเดี๋ยวเฮ็ดไมค์ให้ตกเด้อ
เออนิดเด้อ
อ่าเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่าโอเคง่ายมาพี่บ่ได้บ่ซะ
อืมประมาณเดือนสองเดือนหยังเพิ่นยังเขายังย้ายค่ายยังอยู่พี่เด้มันยกมาหมดเลย้
โอ
ก็มาเจ็ดแล้วสิไป
กันเจ้าอยู่นี่สบายเนาะ
แม่
มันบ่ไกลเด้
อืมได้
เที่ยวไปพุ่นผัดเงินเดือนผัดล้านล้านเท่าใดก็
ประมาณนั้นห้า
ล้านห้ามาไล่ค่าน้ำมันก็เบิด
แม่
บาทนึงแต่คือว่าแหละมันอาชีพเด้ซะ
แม่
เราได้เรียนมาแหละเนาะ
แม่
มันก็จำเป็น
เดี๋ยวไปอยู่แล้ว
อืมน้องดีมเสื้อได้นี่เขาเอามาฝากเจ้าน่าตายิ้มดีใจเห็นแล้ว <laughs> เอาบ่
เอา
ลายกว่างูกันป้องเสือ
เข้ากันขนาดเนาะ
<laughs> เสือนั่นเพิ่นฝากมาให้
พายขาก
อันเรียงวะพี่นางแกดิพี่นางบ่หรือน้องไผ่วะอันเราขายกับข้าวนะ
ไม่น่าใช้ เออมีเอากูละ
เออพี่นายเออพี่นางบ่
นาง
เออเสือแล้วพังมาให้ดีใจจะบ่
ดีใจเลย
ขอบใจแล้วเด้อจังหน่อยเด้อ
โอ้ยใจ
เสือ เอาขอบใจแล้วเพิ่นให้สิว่าได้จ้ะสมมุติว่าแท้จักโตนี่หลายโตจะไปได้นี่นะเสือแล้วซื้อมาแล้วนุ่งบ่ได้แล้ววะโตแล้วใหญ่ กินบ้างเจ้านี่ตอน น้ำขาวนะ เราดีดปึ้งๆมาจ้ะ
บ่
แต่บ่กินยังดีดได้ติ ห้ามดีดแล้วลูกหลาน
แล้วดีแล้ว
ดีแล้ว สาจันเด้คือบ่กิน บ่กินเบ้าอ่าคนดีเนาะ คนดีของสังคม ฝนก็สิตกแล้ว ฝนตกมีน้ำมันก็สินั่นเร็วไวอีกหรอกเนาะ พอแล้วบ่โรงเรียนน้องบิว ยังบ่ เออบ่ได้เลย
ที่สอง
มาซอง อืมไปพักเทอมแล้วแม่นบ่ อืม อืม นี่คือนางเอกของเรา ลกไว้ลกไว้แล้วก็มาเต็มหลังบ่ อ๋อดกดก ให้เสียลายเอาก่อน ไว้ได้อลูกกา ห้าวห้าวเอา จ้างบ่เสียเงินเนาะแบบนี้ เรียกนี่ก็บ่ลูกกาจ้างได้เนาะ ไปบ่
ว้าย
ก็จ้างมาเท่าใดก็จะพี่ลืมเลย
มาสองพัน
สองพัน
มันสองพัน
อืมจ้ะ ที่บ้านทำมัดสามพัน
บ่
บ้านโคกใหญ่บ้านสามลำพรเด้ มันหนึ่งสามพัน
สามพัน
สามมัดก็เก้าพัน เตรียมตัวรถ ดำไว้ไว้รถ ไปหาลูกการับจ้างบ่คงใหญ่อยู่
ไปดอก
บ่ไป
แต่ไปสิว่าเอา
โอ้ยไปเองเลยเนาะ
ผมพี่บอกว่ายังแล้วเอา
บ่เวียนแล้วมาหาโทรหาเราอยู่บ่
โทรอยู่
เออโทรมาได้
โทรไป โทรมือมือเดียวก็เจอแล้ว
อืมวันนี้นะ
ก็ ว่านี่ดิ
เออเราบ้านไหนเลยค่ะดำเรียบแล้วนาเรา
ว่าไหนโอ้แล้วไว้เนาะแล้วถุงหนึ่งนั่งถุงหนึ่งเนาะว่ะ
อืม เราว่านะ
โดย
เราได้นั่นแล้วแหละ
ยัง
ยังยังสองทุ่ม
ยังลายยังลาย
เออเราบ่ได้ให้ไปดำซอยบ่ เราบ่ได้เว้าบ่
ว้าว
อืม
แล้วมาไว้วะ
มาดำซอยไปได้ติ
มาดับซอยแน่
จะตอบเพิ่นได้บัด จ้างเด้อว่าได้ติ
เขาว่าจ้างเด้อ
อืม
โอ้นะเขา
อืม แถวนี้ถือว่า เขาแล้วหลายแล้วเนาะเนาะ เขาก็กำลังเริ่มออกกกออกโกเนาะนี่ งามงาม
ดีสิแม่ดีที่ชอบนะ ดีอยู่นั้นมัน
<laughs> ดี อืม หันมามันนี่ไปทางผิดเลย ไว้ดี ผมมีตักแตนเนาะ
อืม
แต่เก้าก้าแตนลายเลย
แต่น้อยเนาะแต่น่ะ
แม่น
โอ้ มา
บ่เฮ็ดนาบ่
เอานี้
เลย
บ่ได้
ดินรถ
บ่เฮ็ดนาปีสองปีเลย
นะมานะ
มีซื้อกินแล้วบ่
กระบง
มีคนเอามาให้คนคนเอามาอันนะ
ไม่ใช่
อยู่ซื่อเขาก็เอามาให้แล้วละเขา
จะดีแหละ
<laughs>
ในในเฮือนใจสิเบิดดะเขาค่ะ
ส่วนแหละนี่จึงชอบเขานะเฮือนมัน
ก็นึง ตั้งสามสอบหนึ่ง
อืมสิกุ้มอยู่บ่นี่
หมด
บ่กุ้มแล้วเนาะ ยันได้อันยืนกินได้ปีนี้เนาะ
เออมันสิคอนบ่เวียงแล้วกับสองสอบ
อืม <laughs>
ไปทำมาหน่อย
ตินบ่ได้เด้ตินลังใส่กล้องบ่ซะ เออเว้าปินนะ
โอ้ลกกาแล้ว
เออ
มันจะกินในบ้านแล้ว
ให้ <laughs> เอฟซีเบิ่งก้นบ่ <laughs> ขออำลาเบิ่งเลย ขอเด้อเข้าอยู่เข้าเบิดเลยสิดอก คือบ่โทรขอนำแม่อันฝั่งไทย ไม่ฮัก
บ่เราไปโทรมา
นำบ่ได้โทร
เนอะ
เออเงินเดี๋ยวนี้เราก็บ่ได้ฝากให้บ่
บ่
เออยาแต่หึงแล้ว
จ้าเชิงแล้ว
อืม ว่าแล้วเพิ่นซอยแล้วเลยเนาะ
โดย
อืมเฮาก็นั่นเลี้ยงบัดทำมาหากินเองแล้วบัด ตั้งหลักปักฐานอยู่เลย ให้เพิ่นซอยตลอดเป็นไปบ่ได้แม่นบ่เลย
เลย
อืม มีทางลงมือเองบัด แล้วนาไปหารับจ้างเจ้าอะ บ่ได้ซื้อ นี่ไปทางไหนก็มีแต่ อันนั้นเนาะ <laughs> ลืมหมดสิบ
ไม่สิบอยู่
<laughs> ตูมไม่ใช่ก็
อยู่กัน
เยอะกัน อืม
ยังไม่ใหญ่
พ่อใหญ่เลี้ยงงัวพ่อใหญ่เนาะ
เลย
เจอแล้วในป่าเมื่อกี้นี่
เดี๋ยว
ขลัดมานั่นเลยทางนั้น ลงทางให้โยมบ่เคยมาเนาะ คือว่าหมุนอ่าอ่ามันบ่เมื่อกี้ว่าเตียงญี่ปุ่น <laughs> นี่ลงมาหน่อยดิมันคอกหมู หลังหกสี่ กินข้าวกันยังมานี่
กับนะ ตำตำตีนตำตีน
ตำตีน โอ้ เดี๋ยวเสร็จแต่นึกว่าให้ตำตีน
มวยชาแล้วมวยชาจะกิน
<laughs> ตำตีนชื่อใช่
เขาคือ
ฮะ
คือมันทำเหนือ
ที่เหนือโอ้ แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
อืม แกงหน่อไม้แล้วบัดนี้เนาะอย่านางก็เอามาให้เลย
แกง
อืม
แม่แกงเมื่อเบิดมันทำไมนะ
เบิด หลายคนกินก็แซ่บแล้วเนาะแกงหน่อไม้เนาะ
ดานะ
ตอนเที่ยงพี่น้องดกดกบิวขยันแน่เพิ่มพลังหั่นแหละเบิดแล้วบ่ฮะ <laughs> อ้าฝนตกเลยทางบ้านมันสว่างบ่เนาะ
ข้าวให้
คือเสียงฝนนี่ก่อน
ใช้การเคยที่เนาะ
ลงก้ากันแล้วบัด
หมดเดียว เคยได้กับพี่เนาะ โอ้กูกูถึงสิ
ไปนำทุกทางไปลงทาง
พี่เนาะกันเคยพี่เนาะ